แลนสเตอร์ลิง โอ้โห อัดเข้าปราสาทเวกัสแค่สามออนก็ดูเด็กนายสิสลบเหมือดเลย แลนซ์สเตอร์ลิงสายลับในตำนานหล่อเนียบชวนกรี๊ดตลอด วอลเตอร์แบ็คเก็ตจบ เอ็ม ไอ ที ตอนอายุ สิบห้า มาทำงานในแลบนวัตกรรมล้ำยุค มีอุปกรณ์เพียบเลยที่ผมอยากทดสอบในสนามอย่างเช่น กอดใจพ้องๆ เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวที่ผมกำลังพัฒนาอยู่ นี่เอาเงินภาษีมาผลาญชัดๆเลย นี่คือเป้าหมายต่อไปของคุณ สายลับเราไม่มีใครเข้าใกล้เขาได้ ลองคิดดูสิ ถ้าผมทำให้คุณหายตัวได้ เฮ้ยแลนซ์มองผมสิ มองนายเหรอ ฉันเห็นก้นฉันกับหน้านาย พร้อมกันเลย เจ๋งแป้งเลย